เมื่อ เราได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างๆ แล้วก็มาสมมุติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้น ปราศจากอวัยวะ ไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น สมมุติให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส คราวนี้เราก็นึกถึงบุญ บุญทุกบุญนะลูกนะ ตั้งแต่พบในอดีตกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะ นึกมาเลย บุญที่เราทำประจำวัน บุญที่ทำประจำอาทิตย์ บุญที่ทำประจำเดือน บุญที่ทำประจำปี บุญพิเศษ ที่เราทำตามวาระ ทุกทุกบุญ เรานึกน้อมมาเลย เอาไว้ในกลางกาย โดยเฉพาะบุญที่ผ่านมา ที่เราได้สร้าง มหาทานบารมี มหากฐินสมัคคี ซึ่งเป็นมหากาลทานปีหนึ่งมีครั้งเดียว ซึ่งเรายังไม่ลืมเลือนภาพในวันนั้นเลย ภาพแต่วันนั้นนำมาซึ่งมหาปิติจนถึงวันนี้ นึกเมื่อไหร่ก็ปลื้ม ที่ปลื้มนั่นแหละเป็นทางมาแห่งบุญนะลุงนะ ซึ่งเราอาจจะเอามาใช้ในการปฏิบัติธรรม แล้วก็โดยเฉพาะช่วง สุดท้ายของชีวิตช่วงนั้น อะไรที่ เราทำความดีแล้วปลื้ม ภาพนั้นจะแรง จะมาฉายให้เราเห็นอยู่คนเดียว แล้วก็จะทำให้ใจเราเบิกบาน ผ่องใส จะมีชีวิตใหม่ในสุคติโลกสวรรค์ เพราะฉะนั้นนึกทุกบุญเลย ซึ่งแบ่งเป็นหมวดหมู่ ทวนอีกทีนะ บุญที่เราทำประจำวัน เช่นใส่บาตรพระ รักษาศีล นั่งธรรมะทุกวัน ทำการบ้านทุกวันอย่างนี้เป็นต้น หรือช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ ให้วิทยาทานบ้างให้ธรรมทานบ้าง ให้อภัยทานบ้าง ให้สิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นแก่เพื่อนมนุษย์ ประจำวัน ให้ความรักความปรารถนาดีแก่เพื่อนมนุษย์ ให้รอยยิ้มบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ นี่ประจำวัน ประจำอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งเราก็มานั่งธรรมะกัน มาถวายสังฆทานภัตตาหารเป็นสังฆทาน แล้วก็มาฟังธรรมกัน แล้วก็มาสร้างมหาทานบารมีกันอย่างนั้นนะทุกอาทิตย์ ประจำเดือนก็อาทิตย์ต้นเดือนอย่างนี้เป็นต้นนะ เรามากันไม่เคยขาดเลย นะทุกอาทิตย์ต้นเดือนนี่ประจำเดือน ซึ่งในวันนั้นก็มีการบูชาข้าพระ มีบุญถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน บุญฟังธรรม บุญปฏิบัติธรรม บุญ ถวายปัจจัยไทยธรรมเป็นต้น ในประจำเดือน บุญประจำปีเช่น กฐินก็ดี ผ้าป่าก็ดี และวันมาฆบูชา ปีละครั้ง วิสาขบูชา กฐินทานอย่างนั้น และก็บุญพิเศษ เดี๋ยวก็ชวนทำบุญนั่นบุญหนังสือบ้าง บุญที่เป็นพิเศษ เช่นไปปฏิบัติธรรมะ ที่พนาวัดบ้าง ทุกๆบุญนึกเอา บุญถวายยารักษาโรค เยอะแยะเลยนึกเอานะลูกนะ ทุกบุญเลยนี่เราแบ่งเป็นหมวดเป็นหมู่เราจะได้จำได้ง่ายในการระลึกนึกถึง เพราะฉะนั้นเราก็นึกทุกบุญนะลูกนะนึกทุกบุญเลย มารวมกันอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นดวงบุญใสใส ใส ละเอียด เหมือนกับเพชรบ้าง เพชรต้องแสง หรือเหมือนกระจกคันช่องส่องเงาหน้าบ้าง หรือใสเหมือนน้ำบ้าง แล้วแต่ความละเอียดของใจเรา เป็นดวงกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์ ใสสว่าง เหมือนดวงอาทิตย์ตอนเที่ยงวันหรือยิ่งกว่านั้น ใสเกินใส นั่นแหละดวงบุญซึ่งเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิต ตั้งแต่ปุถุชนจนกระทั่ง เป็นพระอริยเจ้า ให้บังเกิดขึ้นในกลางกายเรา เป็นดวงใสใส บางท่านอาจจะนึกอยู่ในกลางองค์พระใสใส ก็ได้ หรือองค์พระอยู่ในกลางดวงบุญใสใส ก็ได้ ตรงไหน ชัด เราก็เอาตรงนั้นแหละ แล้วก็ทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้ปลื้ม ว่าเราเนี่ย เอาชนะ ความโลภความโกรธความหลงมาได้ในระดับหนึ่ง จึงกระทั่งเปลี่ยนมาเป็นกระแสทานแห่งบุญมารวมตัวเป็นดวงใสๆในกลางกายของเรา ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องในระดับที่เหนือจาก สะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ แล้วก็ตรึกไป ได้ใจที่ใส หน้าที่ยิ้มยิ้มเบิกบาน หยุดนิ่ง จะประคองใจ ด้วยคำภาวนาสัมมาอรหังก็ได้ หรือจะนึกถึง ดวงบุญองค์พระ เฉยๆโดยไม่ต้องภาวนาก็ได้นะลูกนะ ให้หยุดให้นิ่งๆหยุดเป็นตัวสำเร็จ 5 คำจำไว้ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ท่านให้หลักเอาไว้ ว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ หยุดอย่างเดียว ไม่ต้องไปทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ย จะมืดหรือจะสว่างไม่ต้องไปคำนึงถึง หยุดนิ่งอย่างเดียว มีอะไรให้ดูเราก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆไม่เลือก ที่จะดูนะจ๊ะ ดูไปเรื่อยๆไม่เลือกที่จะดูอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องคิดเลย หยุดนิ่งเรื่อยไปอย่างสบายสบาย ทำใจให้เบิกบาน เดี๋ยวลูกทุกคน จะสมหวังดังใจจะเข้าถึงทีเดียวแหละ เพราะฉะนั้นทำให้มันถูกวิธีต้องสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ใกล้จะหลับอย่างนั้นแหละ ตอนนั้นเราจะสบาย แต่ว่า ไม่มีที่หมายไม่มีเป้าหมาย แต่อันนี้เราสบายอย่างมีเป้าหมาย ตรึกถึงดวงใส หยุดอยู่กลางดวงใส ซึ่งเป็นดวงบุญที่เราได้ทำเอาไว้ หรือตรึกอยู่ในกลางองค์พระ ที่มีดวงบุญใสๆหรือองค์พระอยู่ในกลางดวงบุญใสๆซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราก็ได้นะจ๊ะ คืนนี้ก็เช่นเคย ใครเหนื่อยใครง่วงใครเพลีย ใครนั่งตั้งใจมากเกินไปแล้วมันตึง ก็ปล่อยให้มันหลับไปสักพักหนึ่ง พอสดชื่นตื่นขึ้นมา แล้วก็ทำภาวนาต่อ ทำความเพียรต่อ ใครเมื่อยก็ขยับ ฟุ้งก็ลืมตา แล้วก็เริ่มต้นว่ากันใหม่ ฟุ้งก็ลืมตาเริ่มต้นว่ากันใหม่ ปรับ ยุทธวิธีในการที่จะฝึกใจให้หยุดให้นิ่งนะลูกนะ ฝึกให้หยุดให้นิ่งให้ได้ทีเดียว ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัย ในตัว คืนนี้นะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ